ได้หมดอยู่มา8 ปีกูไม่ทำตามใครแค่ไหนยังไม่สุดพอเดี๋ยวผมส่งต่อชุดน้ำตามไปรับสายลูกค้าอย่างเร็วหรือว่าจะตอบออนไลน์ตอนนี้พวกกู on air บุกทุกพื้นที่ไม่ว่าตอนใดตอนเหนือตอนล่างมึงต้องลองสัมผัสแล้วต้องเตรียมจับจองซื้อร้านนี้มึงได้จับทองมีเงินหลักพันมึงก็ได้จับของกูมาแลบจากปากกูต้องสละผ่านบ้องหลังวางสายมึงเตรียมเลยผ่านกล้อง I have ครบ
สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วย วันนี้เจอกันเหมือนเดิมประจำวันอังคารนะครับ ส่งเรียบร้อย 40 กว่าเครื่อง แล้วก็เลือกเครื่องที่ น่าจะให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะว่ามันเป็นสเปคที่แบบค่อนข้างหนักข้ออยู่ 2 6 เครื่อง วันนี้ผมเลือกมา 6 เครื่องที่ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับ สามารถที่จะสอบถามสเปครายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ iHAVECPU ครับ Line ID @iHAVECPU Shopee Lazada ทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU ผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิต ผ่าน Shopee ผ่าน Lazada ผ่าน Mercular ไม่มีบัตรเครดิตครับ ไม่มีถ้าไม่มีบัตรเครดิตอยากผ่อน Dishop เงิน Thunder 2 ตรง 2 ข้อนี้ตรงนี้มารับเองที่รามอินทราได้ มารับเองที่นครนายกได้ มาสั่งแล้วไปรับเองที่รามอินทราสั่งออนไลน์ขี้เกียจมารอ สั่งออนไลน์เสร็จปุ๊บรับเองที่รามอินทราอย่างวันนี้มีเพียบเลย 4-5 เครื่องวันนี้ที่ประกอบแล้วไปรับเองที่รามอินทราก็ได้คุยสเปคกับแอดมินให้เคลียร์ไปเห็นของแล้วค่อยจ่ายเงิน ไม่มีปัญหา แต่สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ลูกค้าที่ไม่สะดวกมานะครับ DHL รอคุณอยู่นั่นเองดังนั้นเนี่ยประกอบกันก็คือส่งกันวันต่อวันนะครับ next day เครื่องชุดน้ำแพ็คอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ เครื่องพร้อมจออยู่ตรงนี้ ปับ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 เข้าไปอย่างนี้นะครับปึ๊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 บเครื่องพร้อมจออยู่ตรงนี้ เครื่องเดียวๆเหมือนเดิมนะครับแพ็ค wrap ให้อย่างดีพร้อมกล่องอุปกรณ์ทุกอย่างไปทั้งหมด ของใหม่ทั้งหมดประกันเต็ม 3 ปีแรมประกัน lifetime มีบางส่วนที่อาจจะประกัน 5 ปีอย่าง power supply หรือประกัน 10 ปี ก็ตามนั้นเลย แล้วก็ถ้าเสีย เปลี่ยนสวนมีอะไรบอกผม มีอะไรบอก iHAVECPU ยินดีที่จะแก้ไขปัญหาให้ทุกอย่างแล้วกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไล่มาดูกันฮะ6เครื่องตรงนี้ทั้งหมดปึ๊บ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 จะหนักไปที่Corsair นะครับ จะหนักไปที่Corsair แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูเคสตัวนี้ก่อนนะครับ เครื่องนี้ มีคนบอกแสน แสนกลางๆนะครับ เครื่องนี้แสนกลางๆ น่าจะพอสมควรเลยฮะ น่าจะพอสมควรกับยี่ห้อเคสแบบ Antec ตัวที่เป็นตัวรุ่นเรือธงอย่างเคส Antec Talk นั่นเองนะครับ นี่คือเคส Antec Talk สีขาวตัดดำและเครื่องนี้จะมาในโทนขาวตัดดำทั้งหมด ซึ่ง Antec Talk มี 2 สีดำแดงแล้วก็ขาวดำนะครับ ตัวนี้เซตไฟ เป็นสีขาวอย่างนี้ แล้วก็ทุกอย่างจะเป็นขาวตัดดำเอาเคสก่อนเลยเคส นี่คือออกแบบมาที่คล้ายๆกับตัวมอเตอร์ไซค์เป็นหลักนั่นเองนะครับ ตัว CPU Intel Core i7 ครับ 11700K ตัวท็อปสุด Turbo 5 GB 8 Core 16 Thread ไม่มี sink น้ำไม่มี sink ลมอะไรมาให้ ฉะนั้นเนี่ยชุดน้ำระบายความร้อนจะเป็นตัวของ Corsair iCUE H150i Elite Capellix ไฟเทคโนโลยี Capellix คือไฟระดับเทคโนโลยีสูงสุดของ Corsair เรียบร้อยนะครับ บล็อกอยู่ตรงนี้ครับ ไฟ Capellix อยู่ตรงนี้ หม้อน้ำด้านบนสีขาวครับ ตรงนี้พัดลม 3 ตัวครับ Corsair 3 ตัวเป็นไฟ Capellix ทั้งหมดเนาะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ประกบด้วยแรมจาก Corsair เช่นเดียวกัน นี่คือแรม Corsair Vengeance RGB Pro SL ขนาดแพ็ค 2 แถวนะครับ ความจุรวม 32 กิก bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์การ์ดจอ 3080 Ti จากตัว Gigabyte ตัว Gaming OC Mainboard นะครับ ASUS Z590 Plus Wi-Fi นะครับ เป็นตัว TUF Gaming ถ้าพูดถึงซีรีส์ของ TUF Z590 ตัวนี้คือตัวสุดแล้วนะครับสำหรับ TUF Gaming นั่นเอง Z590 Plus Wi-Fi คือมี Wi-Fi 6 เข้ามาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Power Supply จะเป็นสีขาวจาก Corsair เช่นเดียวกัน นี่คือ Corsair RM Series ฮะ RM 850X ครับ 850 วัตต์ 80 plus Gold ประกัน 10 ปี มาตรฐาน 80 plus Gold แล้วเป็นสีขาวด้วยนะเนี่ย สายถักตรงนี้เนี่ย อย่างนี้ 24 pin เมนบอร์ด 8 pin การ์ดจอ 8 pin CPU จะเป็นสีขาวทั้งหมด RM 850X ตรงนี้แล้วก็ Storage เป็น WD Black SN 750 SE 1 TB 3,600 เมกครบทั้งหมด Antec Talk ขาวดำ i7 700K Z590 Plus Wi-Fi RAM 32 3080 Ti Power Supply RM 850X 850 วัตต์ 80 Plus White นะครับ 80 Plus Gold แล้วก็เป็นสีขาวนั่นเอง Storage เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ถ้าสมมติว่านี่เป็นแบบปกติ แล้วถ้าสมมติว่าเรากลับมาที่เคสที่ขายดีที่สุดของ Corsair คือ Corsair 4000 Series นี่คือ Corsair 4000D ฮะ Corsair 4000D ตัว Airflow 88 88,000 เหมือนเดิมชุดน้ำเหมือนเดิมคือชุดน้ำจาก Corsair iCUE H150i Elite Capellix สีขาวหม้อน้ำ3ตอนตรงนี้ อย่างนี้ CPU Intel Core i9 ครับ ตัวนี้ Intel Core i9 11900K 8 Core 16 Thread Turbo 5.1 Mainboard MSI Z590A Pro RAM 32 GB จาก Corsair Vengeance RGB Pro SL ครับ สีดำไฟ RGB ตรงนี้คู่กันเหมือนเดิมฮะ นี่คือชุดน้ำจาก Corsair เมื่อกี้สีขาวนี่สีดำแล้วก็แรม Corsair จากสีขาวก็เป็นสีดำเหมือนกัน การ์ดจอเป็น iShield by Inno 3D ครับ GeForce RTX 3060 ตัว Red นั่นเอง Storage WD Black เหมือนเดิม 500 GB Read Speed 3,600 เมกนั้นเครื่องนี้ 88 นะครับ 88 RGB ตรง 10 ดวงสำหรับแรมแล้วก็ไฟจาก Capellix ตรงนี้ พัดลม 3 ตัวระบายความร้อนนะครับ แล้วก็บล็อกนี่ เรียบๆง่ายๆ สายถักสีเทาขาวดำตรงนี้ 24 pin 8 pin 8 pin เมนบอร์ดนะครับ 8 pin การ์ดจอครบทั้งหมดนี่คือ 4000D ตัว Airflow ถ้ากลับกันบ้างนี่คือสีดำล้วนแล้วถ้ามาสีขาวอมชมพูฮะนี่คือสีขาวอมชมพู 76,000 Corsair 4000D Airflow เหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนจากสีขาวมาเป็นสีดำมาเป็นสีขาวตรงนี้นะครับ CPU Intel Core i7 11700KF ครับ 8 Core 16 Thread Turbo 5 GB Mainboard ASUS Prime Z590P RAM 16 GB จาก Corsair Vengeance RGB Pro SL 16 GB bus 3,200 MHz การ์ดจอเป็น ASUS ตัว GeForce rtx 3070 ตัว KO ตรงนี้หรือว่าตัวเสือขาวและเป็นตัว KO นั่นเองนะครับ 8 pin 2 ช่อง Storage WD Black 500 GB SN 850 ด้วย ตัวนี้คือ Read Speed 7,000 Meg 500 กิกนะครับจาก WD Black ตัวที่แรงที่สุดนั่นเอง แล้วก็ชุดน้ำระบายความร้อนเป็นของ ID Cooling Pink Flow 240 ชุดน้ำ2ตอน 240 มม สีชมพู จะเป็นโลโก้หัวใจตรงนี้ตัวที่เป็นสีชมพูปุ๊บ หม้อน้ำ ขลิบสีชมพู พัดลม 3 ตัว 2 ตัวระบายความร้อนให้หม้อน้ำอีกตัวหนึ่งดูดเข้าตรงนี้ กลายเป็นว่าข้างหน้าเคสนั้นเราจะเห็นเป็นสีขาวกับสีชมพูใบพัด แล้วก็มีริง RGB ครอบทั้งหมดตรงนี้นะครับ สีขาว ดำตัดขาวอีกตัวหนึ่งตัวนั้น ตัวนี้เป็น Airflow ตัวนี้เป็นหน้าเรียบตัวปกตินะครับ หน้าเรียบปกติ ดังนั้น Corsair 4000D หน้าเรียบกับ Corsair 4000D Airflow จะต่างกันแค่ ตรงข้างหน้าตัวนี้เป็นฉลุ ตรงนี้ไม่ฉลุนั่นเองอันนี้ดำล้วนฮะ 86,000 ครับ Ryzen 9 ครับ 86,000 Ryzen 9 5900X ฮะ 12 Core 24 4.8 ครับ เมนบอร์ด Gigabyte X570 ตัว UD ตัวเริ่มต้น RAM 32 กิกครับ จาก Cave Bolt X 32 กิก bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์ไม่มี RGB การ์ดจอ MSI GeForce RTX 3070 ตัว Ventus 2X Ventus 2X ชุดน้ำ 2 ตอน 240 มม จาก Cooler Master Master Liquid ML 240L V2 RGB นะครับ Generation ที่ 3 แล้ว Third Generation Dual Chamber นั่นเองนะนั้นเนี่ยมันเป็นชุดน้ำระบายความร้อนระบบปิดที่ขายดีของ iHAVECPU ฮะดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะเริ่มต้นที่จะเล่นชุดน้ำคิดไว้ราคาไม่แพงประมาณ 2,500 2,600 ประมาณนี้นี่คือชุดน้ำระบบปิดที่คุ้มที่สุดตอนนี้จาก Cooler Master นะครับ Master Liquid ML 240L นะครับสีดำทั้งหมดแล้วไฟ RGB มีแค่ตรงแค่ชุดน้ำอย่างเดียวอย่างนี้นะครับโอเค 5900X 3070 ครับ 86,000 ปิดกันด้วยโอ้โหยังไม่ปิดว่ะยังมีอีกเยอะเลยฮะดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้เครื่องต่อมา 76,000 ต่างกันตรงไหนบ้าง 76,000 เปลี่ยนจาก Corsair สีขาวเป็น Corsair 4000D สีดำอย่างนี้ Corsair 4000D Airflow สีดำนั้นเครื่องนี้คือดำทะมึนเลยฮะ CPU เป็น AMD Ryzen 9 5900X ครับ 12 Core 24 Thread Mainboard MSI MAG X570S Tomahawk Max Wi-Fi ก็คือเป็นตัว Tomahawk แล้วตัวเป็นตัว Wi-Fi อีก แล้วก็ RAM จาก Thermaltake ตัวใหม่ คือ Thermaltake ToughRAM XG ตัว RGB ครับ 16 GB bus 3,600 MHz การ์ดจอ 3060 Ti จาก Leadtek ตัว Hurricane Power Supply FSP Hydro G Pro 850 วัตต์ 80 Plus Gold Storage WD Black SN750 SE ครับ 500 GB 3,600 Meg per sec read นั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็น Corsair 4000D เกือบทั้งหมดแล้ว แล้วก็เหลือเครื่องที่ผมเองไลฟ์ไปล่าสุดคือเครื่อง 38,900 วันนี้เราน่าจะไลฟ์อีกเครื่องหนึ่งว่าเราอยากรู้ว่า 38,900 เนี่ยมันสามารถที่จะเล่น Call of Duty ตัว Vanguard ได้ไหม สามารถที่จะเล่น Far Cry 6 ได้ไหม หรือว่าสามารถที่จะเล่น Battlefield 2042 Forza Horizon ได้ไหมนะครับ Forza Horizon 5 ได้ไหม 38,900 เคสตัวนี้จาก Tsunami ครับ สามารถเลือกเคสได้ใน 210-2 นะครับ CPU Intel Core i5 10 400F ครับ 10 400F 6 Core 12 Thread 4.3 GHz Mainboard MSI H410 MA Pro แล้วก็ RAM 16 GB จาก Zotac Twist แต่การ์ดจอครับ นี่คือ Gigabyte AMD Radeon RX 6600 ฮะ ไม่มี XT ฮะ แต่ว่าสามารถที่จะเล่นปรับ Full HD ได้สุดทุกเกม ความแรงพอๆกันกับ rtx 3060 นั่นเอง ตัว power supply เป็นของ Zalman ตัว Gigamax 750 วัตต์ 80 plus Bronze นะครับ SSD 480 GB เดี๋ยวตอนบ่ายผมอาจจะทดสอบว่ามันสามารถเล่น Forza Horizon 5 ได้ไหม มันสามารถที่จะเล่น Call of Duty Vanguard ได้ไหม Far Cry 6 ได้ไหม รวมถึงเกมฟอร์มใหญ่อย่าง AA อย่าง Battlefield 2042 นะครับ ซิงค์ลมระบายความร้อนแล้วก็ชุดน้ำระบบปิด แต่ละเครื่องนั้น 80,000 กว่าเท่านั้น แต่ว่าถ้าเครื่องที่ผมไม่ได้ไลฟ์อาจจะประมาณ 2-3 หมื่นอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะสั่งประกอบได้ที่ iHAVECPU แล้วกันนะครับ ลากันไปก่อนฮะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ สวัสดีครับ
I have CPU เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อน